โอ้ เรือยงปลดเชือกนะคะท่านผู้ชม ดึงออกมาสามแยกน้ำวนดึงมาสองลำ เสร็จแล้วก็ปลดเชือก อ๋อ ตีวงจอดปุ๊บ ฝีมือมาก เรือโป๊ะเบา โอ้ ไปริ้วเลย ไปวิ่งกระฉูด วิ่งลูด กันเรือตรงท้าย ตับโสพลนัมเบอร์ 1 ไปกระฉูด ช่วงหน้าน้ำหลากเรือทำงานกันคึกคักมากท่านผู้ชม คึกคักเพราะอะไรต้องใช้เรือหลายลำ ลำนี้ก็วิ่งมา ตู้น้ำมาเลยท่านผู้ชม วิ่งตู้น้ำกระแสน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา วิ่งตู้มาเลย